เข้าด้วยโอ้โห
ธรรมดาธรรมดารถมันติด
อืม
สองพัน
สองพันแล้วผมห้าร้อย
ถึงสองพันห้าเลยนะ
จ้า
หมดไปแถบนึงเลยนะเนี่ย
เออแจกเดียวเองไม่เป็นไรหรอก
แต่ว่าต้องแกล้งแพ้นะ
อือหือ
ได้ได้ได้เราตกลงสองพันห้าก็สองพันห้า
ครับ
ไปบอกมา
สามร้อยได้ไหม เจ้าเพราะว่าเขาโดนเอ็มโปมาหลายบาท
เจ้าไง
เจ้าโดน
โดนกี่เท่านะ
ฮะ
โดนเยอะไหม
โดนสองครั้งนะ เป็นยี่สิบ
เอา สรุปว่าให้ประลองใหม่แล้วก็แพ้
อือหือ
แล้วก็ให้เท่าไหร่
สามร้อย
จริงๆแล้วเรื่องเงินเนี่ยมันไม่ได้สำคัญหรอกอยากเป็นทหารมากกว่า
แหมใจมึงมันได้จริงๆ
บอกเจ้าว่าเก็บสามร้อยเอาไปจ่ายเอ็มโปร นะ
ใจมึงได้จริงๆขอให้มึงเจริญขึ้นเจริญขึ้นไม่เบื่อเลย
ใช่
เราพร้อมแล้ว
สามพันได้ไหม
เฮ้ย
เขาบอกเขามานอนโรงแรมเมื่อคืนนี้ที่บางแสนจบเลย
มันมาก่อนได้ไงวะเนี่ย
เขาขอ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 เขาดูใบงานไงเขาดูใบงาน
อ๋อ แล้วเขาก็เลยมานอนโรงแรมที่นี่
เลยมานอนโรงแรมที่นี่
บวกค่าโรงแรมอีก
ใช่
เป็นสามพันเลยเหรอ
สามพัน
มันจะเยอะเกินไปไหมเนี่ย
อืมเดี๋ยวเพื่อเห็นแก่หน้าเราวะรักษาหน้าของเราเอาไว้แค่สามพันแค่นี้สบายมากอยู่แล้ว คนอย่างปาร์คเสียเป็นหมื่นยังเสียได้ รองเท้าคู่เป็นหมื่นหมื่นซื้อได้ให้นี่สามพันทำไมไม่ได้
ได้
เราเสียมากกว่านี้อีกเชื่อใจเรา
เสียอะไร
อะไร
มึงอยากรู้อะไรกันเนี่ย
เออยิ่งเฮ้ย
เออ
ก็เห็น
เป็น
ทีนี้ไม่พูดเรื่องกูกับเมียกูก็พูดได้ เอาก็มึงมาเล่ากูฟังเอง อันนี้กูไปเสือกเรื่องเขากูจะพูดตรงเดชเนี่ยเขาก็ถีบกูหรอก
เป็นสามพันห้าเลยนะ
สามพันห้า
ของแกอีกห้าร้อยนะ
อ่า
เอาได้ได้ได้เราตกลงสามพันห้าก็สามพันห้า
ทำฟรีได้ไหม โอ้โหกูวิ่งเหนื่อยแล้วปวดสะบ้าหมดแล้วเนี่ย
ขอให้ได้เป็นทหาร
ได้ไหม
ไม่ได้ตังค์ก็ไม่เป็นไรหรอกเพื่อน
เออ
ตกลง
ได้ เราถือเราถือใจมึงจริง เจอกัน
เป็นไร
ขี้เกียจกระโดด เดี๋ยวสู้กันครั้งนี้นะพระองค์ท่านถ้าเกิดว่ามันแพ้ให้พระองค์ท่านแล้วอย่าไปตบมันนะ
อ่า อ๋อคือล้มแล้วห้ามซ้ำ
จ้า
ได้เราสัญญาเราจะไม่ตก
พระเจ้าค่ะ
อาดา ข้าขอสู้กับเจ้าอีกครั้งหนึ่ง เอาให้เต็มที่เลย
ต่อไปจะเป็นการแก้หน้าระหว่างองค์ฟ้าน้อยนาเล่และเจ้าหนุ่มทาราดูซิว่าเรื่องราวจะเป็นไปยังไงต่อไปติดตามชมในท้องเรื่องแม่หยัวครับ
ใช่เหรอไม่ใช่
อาทิตย์หน้าโหอาทิตย์นี้มันมากเลยอ่ะ
มึงดูเหรอ
เฮ้ยสนุก
อาดา
เก่งมากลูกเฮ้ยทำไร
เรื่อง
เฮ้ยไอ้ยอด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 โอ้ยเอ้ย